โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft อืม skin bug skin เป็นไรเนี่ย กับ Minecraft ผจญภัยนะครับ มาเรามาผจญภัยกันต่อดีกว่า โอ้โห มาถึงรถก็มาทันทีตัดเลย มันตัดตรงไหนเนี่ย โอเคครับมา นี่ ตั้งเลย ไม่ต้องรอเลย ตั้งไว้ก่อน ไม่ทันได้กระโดดเลยนะ ไม่ได้อีกแล้ว ต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้ปีกบ้างไหม ยากนะ ไม่ได้ นี่ โอเคครับก็ต้องขอตัดนะครับ โอเคครับได้แล้วตั้งจุดเกิดแล้วนะครับไปกันต่อเลย ครับเสียงกำลังเกิน ว่าทำไม เสียงเกมมันจะกลบเสียงเราหมดเลย โอ้น่าเบื่อจริงๆปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ถึง เหมือนผู้คนก่อนเลย จึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บอืม อืมถึงเร็ว ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว รออีกแป๊บนึง ช้าจังเลยเราตกนะมันช้า ช้าช้าช้า เอ้า ไม่กระโดดไม่ได้ เฮ้ย ทำไมมันกระโดดไม่ติดเนี่ย ปึ๊บ มันไม่ถึงอ่ะเอะ ย่าโอเค ถึงแล้วไปทางขวาดีกว่า อย่า อย่า ไม่ นะ ตกลงมากันได้ ทางขวาปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ มา ปึ๊บจ้า ปึ๊บจ้าโอ้ No อืมไหนตรงนี้ไงจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ปั๊บ จึ๊บ จึ๊บ เอ้ากด มันขึ้นอะไรใหม่ น่าเบื่อจริงๆจึ๊บ อย่า อย่า มันขึ้น โอ้โหเปิดเปิด อืม อืมอืม อืม นี่นี่เป็นไงเป็นไง กระโดดแบบเซียน professional ถึงแล้ว กระโดดต่อเลยย่าย่า ปัง ถึงไหนก็แล้วเนี่ยกระโดดเหรอ ฮึด ย่า นี่ ไม่ ขึ้น ย่าย่า เอ้า ไม่ทันได้กระโดดเลย ลำบากใจเหลือเกิน ลำบากใจเหลือเกิน นี่ ลำบากใจอ่ะ มา ย่านี่ นี่ ทนไม่ไหวแล้วย่า ไม่ได้นะ ได้ลงไปเลยอยู่ อย่าอย่าไม่ถึง อย่าอย่าไม่ถึง อย่าอย่า ถึงแล้วไม่ถึง ไปรัวๆเลยนะ อย่า อย่าถึงแล้วไปไปไปอย่าปึ๊บ ปึ๊บถึงแต่ว่าก็เกินเลยไปนิดนึงนะ ก็อย่าไม่ถึง ดับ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  จะโจดไปถึงอะไรเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บถึง ฟังเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ถึงแล้วก็เกินด้วยนี่เอา เอา อืม อืม ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ มามามา ตั้งไว้ก่อน ตั้งสติก่อนสตาร์ทนี่ อย่า เกินอีกแล้ว อย่าตั้งสติก่อนสตาร์ท นี่ ไปได้ชิวละ โอเค คิดว่าได้ยินเสียง มีคนโทรมาเลย ก็ไม่มี นี่กระโดดเซียน เซียนโปร ถึงหัวใจ อร่อย อืมอร่อยแต่ก็ตาย อืมจ้า โดดแบบเซียนโดดแบบเซียน นี่ นี่ มาเฮ้ย lucky block เฮ้ย lucky block เว้ย lucky block ผมอยากเอา ทำไมมันไม่มีอยู่ตรงกลางเนี่ย มันต้องมาเล่นหลายคนมั้ง ไม่จะเอา pickaxe มาเพื่อเอามือทุบมันจะดีกว่า ขอโทษนะทำองค์กรพัง เอ๊ะมันน่าเล่นสามคนเนี่ย ไม่อยากเปลี่ยนมันมีปัญหา ปัญหามันเจิดเตลิดทั้งเมือง บันเจิดจริงนะ นะ เราต้องมาตั้ง เก็บไว้ก่อน โอ้ my god ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ อย่างเทพนะของพวกนี้ จริงๆชุดหายด้วย นี่เลยดิ มีสักเด็ก ทีเอ็นทีชัดชัด ตุ้ม แล้ววันหลังผมจะมาเล่นทีมทีโวนะครับ ทีมทีโว รู้จักไหมทีมทีโว รู้จักไหมทีมทีโว ที่เขาสร้างปืนถังหรือว่าทำอะไรก็ได้ ไม่ปล่อย นั่นไง มันเจอตัวทั้งเมืองบอกแล้ว ขอเคลียร์ก่อนนะ ทุกคนครับตอนนี้มันสู้กันเองแล้วครับเราไม่ต้องเสียพลังแล้วครับ มันสู้กันเองแต่ผมก็ยังตาย ตอนนี้ผมตายไปห้าหกรอบแล้วเนี่ยนี่ พอดีว่าไม่สโลว์มาก ทำไมมันยิงนัดเดียวจอดเลยอะ ถ้าเสียไม่ใช่แล้วมันจอดแบบนี้แหละอย่า เร็วเร็ว Ender Pearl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  ผมยังไม่เจอ เฮ้ยจะปา เหี้ยอะไร ใช้ดาบไป ผมมีอะไรที่ไม่ปลอดภัยขึ้น ไปก่อน มันไงบอกแล้วแต่ว่าไม่ใช่ monster ตูม กินเที่ยงเยอะนะพวกเธอเนี่ย เอิ่ม เลยไปตั้งไกลเลยเนี่ย อืม นี่ผมตายตรงนี้ เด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  ตรงนี้ปั๊บปั๊บ นะกินแอปเปิลทองก่อน กระโดดไปแบบนี้เลยพี่ตั้นอ่ะ พี่ตั้นอีกแล้ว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 เฮ้ยตรงนั้นโอ้โหกระโดดไปตรงนั้นคิดว่าพี่ตั้น แต่จริงแล้วไม่ใช่ เรนี่ กระโดดไม่ถึงอยู่แล้ว ถ้ากระโดดไม่ถึงก็ต้อง ไฟโนโฮแวว แล้วถ้ากระโดดไม่ถึงก็ต้องแบบนี้ ไม่ไม่งั้นก็จะให้เนื้อเพลิงมาทำไมเฮ้ยนิมิต เจ็บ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 เยอะเออเจ็บเจ็บเยอะเออเออ ทางนี้ต่อ จ้า เอาไปต่อ ผมจะเล่นจบนี่ ให้เราใส่นั่งรถไฟ อืมนั่งรถไฟจบคลิปดีไหม ไปก่อนโอเคไม่เป็นไร จบคลิปก่อนแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ คงมีแค่นี้ละกันนะครับ นี่อะไรเนี่ย ดูจะกินถึงโอ้สวยงามมากเลยบักบักก็สวยนะ อืมโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย กดผิดชิป นี่